จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อยอดทหารสุดแกร่งปะทะเดือดตำรวจสุดชั่วเพื่อช่วยตามหาลูกสาวของแฟนเก่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่องยอดคนสุดกระห่ำ2ก่อนรับชมแอดขอคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เปิดฉากมาที่เนฮา เธอขับรถมาส่งลูกสาวเข้าโรงเรียนวันแรก ลูกสาวของเธอมีชื่อว่าริอา น้องเป็นเด็กที่น่ารักน่าชัง และดูสนิทสนมกับแม่มากๆ แต่ในระหว่างที่พูดคุยกันอยู่นั้น คนร้ายสองคนก็เข้ามาขโมยรถ เนฮาไม่ยอม เพราะลูกสาวของเธออยู่ในนั้น เธอเข้าไปสู้กับคนร้ายโดยไม่หวั่นกลัว แต่นั่นก็ทำให้เธอถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส โชคดีที่เธอรอดชีวิตมาได้ แต่ก็โชคร้ายที่ลูกสาวของเธอถูกจับตัวไป ทันทีที่เนฮาออกจากโรงพยาบาล เธอก็ได้ไปแจ้งความและออกตามหาลูกสาว เธอเป็นทุกข์และร้อนใจมากๆ ที่ในตอนนี้ไม่รู้ว่าลูกเป็นตายร้ายดียังไง เธอเดินถามคนแถวนั้นจนพวกเขาคิดว่าเธอบ้า เธอพยายามตามหาลูกอย่างสุดกำลัง เธอทำทุกวิถีทางและทำทุกอย่างที่ทำได้ แต่หลังจากนั้น2 เดือน ตำรวจกลับยังไม่พบเบาะแสอะไรเลย ในเมื่อตำรวจเป็นที่พึ่งไม่ได้ ส่วนสามีก็ไม่ค่อยสนใจ เนฮาเลยตัดสินใจโทรหาแฟนเก่าของเธอ ตัดฉากไปที่รอนนี่ เขาเป็นทหารพลร่มฝีมือฉกาจ นอกจากความรักชาติยิ่งชีพแล้ว รอนนี่ก็ยังมีความเด็ดขาดและกล้าหาญ เขาพร้อมฆ่าพร้อมสู้โดยไม่เกรงกลัวใคร ด้วยเหตุนี้ เขาจึงเป็นคนที่ผู้บังคับบัญชาการยกย่องชื่นชม และเป็นที่เคารพรักของเพื่อนๆทหาร หลังจากที่เนฮาโทรมารอนนี่ก็ตัดสินใจขอลาพักร้อนเพื่อไปพบเธอ ซึ่งทางด้านผู้บัญชาการก็ตกใจมาก เพราะรอนนี่ไม่เคยลาเลยสักครั้ง เขาทำหน้าที่ทหารตลอดหลายปีมานี้โดยไม่มีวันพัก ด้วยเหตุนี้ผู้บัญชาการเลยต้องอนุญาตให้ลา แต่ก็ให้ลาแค่7 วันเท่านั้น ตัดฉากไปในอดีต รอนนี่เป็นนักศึกษาหนุ่มสุดฮอต เขาเป็นที่หมายปองของสาวๆทั้งมหาวิทยาลัย แต่เขาก็ไม่สนใจใครเลย จนกระทั่งเขาได้มาเจอเนฮา เขาตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกเห็น นับจากวันนั้นเขาก็เดินหน้าจีบ จนในที่สุดเธอก็ใจอ่อน ซึ่งหลังจากนั้นทั้งสองก็ทำความรู้จัก และพัฒนาความสัมพันธ์กันมากขึ้นเรื่อยๆ จนถึงขั้นที่เรียกได้ว่ามันคือความรัก แม้ว่าทางด้านพ่อของเนฮาจะไม่ชอบคนจนๆอย่างรอนนี่ แต่ทั้งสองก็รักกันมากๆ จนในวันหนึ่งพวกเขาก็ตัดสินใจแต่งงานกันโดยไม่บอกพ่อ ซึ่งมันก็เป็นงานแต่งที่เรียบง่าย และเต็มไปด้วยความสุขและความยินดี แต่ไม่นานหลังจากนั้น พ่อของเนฮาก็ตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ก่อนที่พ่อจะตายจากไป เขาอยากให้ลูกสาวได้แต่งงานกับเชคานักธุรกิจผู้ร่ำรวยมั่งคั่งหลังจากที่คิดตัดสินใจอยู่นานในที่สุดเนฮาก็เลือกทำตามคำขอสุดท้ายของพ่อเพื่อให้พ่อได้มีความสุขก่อนตายและเมื่อถึงเวลานั้นพ่อก็จะได้จากไปโดยไม่มีห่วงแต่การตัดสินใจแบบนี้มันก็ทำให้เธอเจ็บปวดเสียใจมากๆอีกทั้งเธอยังรู้สึกผิดต่อรอนนี่จนเธอไม่กล้าสู้หน้าและไม่กล้าติดต่อไปหาแต่เมื่อลูกสาวที่เธอรักมากๆหายตัวไปเธอก็พร้อมเผชิญหน้ากับความรู้สึกผิดนั้นเพื่อขอให้รอนนี่มาช่วยตามหาริอาหลังจากนั้นรอนนี่ก็ไปหารถเช่าที่ร้านแห่งหนึ่งเมื่ออุสมานที่เป็นเจ้าของร้านรู้ว่ารอนนี่เป็นทหารอินเดียเขาก็พูดคุยและดูแลรอนนี่เป็นอย่างดีเพราะเขายกย่องชื่นชมอาชีพทหารมากๆหลังจากนั้นทั้งสองก็พากันไปโรงพักเนื่องจากรอนนี่อยากลองคุยกับตำรวจเกี่ยวกับการตามหาริอาแต่ทางตำรวจกลับเอาแต่บังคับให้เนฮายอมเซ็นเอกสารปิดคดีซึ่งตำรวจคนนั้นก็พูดจาไม่ดีทำพฤติกรรมแย่ๆใส่แถมยังลวนลามเนฮาอีกต่างหากรอนนี่ที่ทนไม่ไหวจึงได้จัดการสั่งสอนไปชุดใหญ่แม้ตำรวจทั้งโรงพักจะเข้ามาห้ามแต่ก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งความเดือดดาลของรอนนี่ได้จนกระทั่งเนฮาขอให้หยุดเขาก็หยุดและยอมให้ตำรวจจับไปซ้อมทรมานแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ระคายผิวเขาเลยสักนิดและไม่นานหลังจากนั้นพวกตำรวจก็รู้ว่ารอนนี่เป็นทหารซึ่งการจับกุมทหารก็ถือเป็นเรื่องใหญ่จนรองผู้ตรวจการเชอร์กิลต้องเข้ามาเคลียร์ปัญหาให้กลางดึกและก็เป็นโชคดีของรอนนี่ที่ผู้บัญชาการของเขากับเชอร์กิลเป็นเพื่อนกันซึ่งหลังจากนั้นผู้บัญชาการก็ได้ช่วยให้รอนนี่ไม่ต้องนอนคุกแต่ก็แลกกับการที่เขาต้องกลับค่ายทันทีแต่หลังจากนั้นรอนนี่ก็ตัดสินใจขัดคำสั่งผู้บัญชาการเขาเลือกที่จะตามหาริอาต่อให้เจอโดยเริ่มจากการไปถามผอ.โรงเรียนอนุบาลแต่เธอกลับบอกว่าไม่มีเด็กถูกลักพาตัวพอรอนนี่เอารูปริอาให้ดูเธอก็ยืนยันว่าริอาไม่ใช่นักเรียนของเธอโดยหลังจากนั้นรอนนี่ก็เข้าไปถามเจ้าของบ้านที่อยู่ตรงข้ามทางเข้าโรงเรียนแต่เจ้าของบ้านก็ไม่ให้ความร่วมมือซึ่งนั่นก็ทำให้รอนนี่สงสัยแต่เขาก็ยังทำอะไรไม่ได้มากในตอนนี้หลังจากนั้นรอนนี่ก็ได้กลับไปหาเนฮาแล้วก็เล่าเรื่องผอ.โรงเรียนให้เธอฟังเธอบอกว่าสาเหตุที่ผอ.ตอบมาแบบนั้นเป็นเพราะเธอกลัวโรงเรียนเสียชื่อเสียงรอนนี่เลยถามเธอว่ามีศัตรูหรือเปล่าพอเธอตอบว่าไม่มีรอนนี่ก็สันนิษฐานว่าอาจเป็นศัตรูของเชคาสามีของเธอแต่พอเขาบอกว่าจะไปถามข้อมูลกับเชคาทางด้านเนฮากลับห้ามไม่ให้ไปหาโดยอ้างว่าเชคาไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรในเมื่อไม่มีข้อมูลหรือเบาะแสอะไร รอนนี่จึงจะลงประกาศเด็กหายในหนังสือพิมพ์เพื่อให้คนมาแจ้งเบาะแสแลกกับเงินรางวัลแต่พอเขาขอรูปชัดๆของริอาเนฮากลับบอกว่าเธอมีแค่รูปเล็กๆนี้รูปเดียวรอนนี่ถามว่าแล้วเพื่อนๆล่ะรูปในโซเชียลล่ะเนฮาบอกว่าเพื่อนของเธอไม่ค่อยมีเวลามาหาส่วนโซเชียลเธอก็ไม่ได้เล่นอะไรเลยขณะที่รอนนี่สงสัยกับคำตอบพวกนั้นเนฮาก็บอกว่าให้เขากลับไปก่อนเพราะน้องชายของเชคามาหาที่ห้องเขามีชื่อว่าซันนี่แต่ในระหว่างทางรอนนี่ก็บังเอิญเห็นว่าซันนี่พกปืนพอเขาแอบตามขึ้นมาบนห้องเขาก็ได้รู้ว่าซันนี่เป็นขี้ยาแถมยังทำตัวไม่น่าไว้ใจรอนนี่เลยสงสัยว่าซันนี่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายไปของริอาหลังจากนั้นรอนนี่ก็บังเอิญเจอเพื่อนสมัยมหาวิทยาลัยหนึ่งในเพื่อนคนหนึ่งกำลังจะแต่งงานรอนนี่เลยแวะไปร่วมงานเลี้ยงฉลองเขาบังเอิญเดินไปชนแขกคนหนึ่งจนกระเป๋าตกเมื่อรอนนี่เห็นบัตรประจำตัวตำรวจเขาก็ตัดสินใจแอบเก็บมันไว้โดยหลังจากนั้นรอนนี่ก็ปลอมเป็นตำรวจเพื่อขอเข้าไปดูภาพกล้องวงจรปิดแต่ช่วงเวลาที่เกิดเหตุก็ดันถูกลบไปรอนนี่เลยเช็ควันก่อนหน้าและในที่สุดเขาก็เห็นว่าซันนี่มาที่นี่ตัดฉากไปที่ผู้หมวดโลฮาเขาเพิ่งย้ายมาประจำการอยู่ที่โรงพักกัวซึ่งเป็นโรงพักที่รับผิดชอบคดีของเนฮาแม้โลฮาจะแต่งตัวเหมือนขอทานแถมยังขี้เล่นขี้แกล้งราวกับเด็กแต่ในเรื่องของหน้าที่การงานถือได้ว่าโลฮาเป็นตำรวจน้ำดีที่แม้แต่เชอร์กิลก็ยังยอมรับนับถือในความสามารถซึ่งทั้งสองก็มีแนวทางการทำงานเหมือนกันคือจะไม่ปราณีพวกคนชั่วถ้าภารกิจสำเร็จลุล่วงต่อให้ต้องฆ่ากี่ศพพวกเขาก็ไม่สนตัดฉากมาที่รอนนี่เขาตามสืบความเคลื่อนไหวของซันนี่จนไปเจออุสมานกำลังซื้อขายยาพอเขาจะตามรอยอุสมานไปพวกลูกน้องของซันนี่ก็เข้ามาเจอตัวแต่รอนนี่ก็จัดการได้แบบชิวๆและหลังจากนั้นเขาก็ได้เข้าไปหาอุสมานที่ร้านเช่ารถแต่ไม่ว่ารอนนี่จะถามหรือขู่ยังไงอุสมานก็บอกว่าเขาไม่รู้เรื่องริอาวันต่อมาเมื่อเนฮาเห็นประกาศคนหายในหนังสือพิมพ์แทนที่เธอจะรู้สึกขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือเธอกลับไม่พอใจและโทรไปต่อว่ารอนนี่เพราะความจริงแล้วเธอกลัวเชคารู้เรื่องที่ติดต่อแฟนเก่าแต่ไม่นานหลังจากที่ลงประกาศชายคนหนึ่งก็โทรมานัดเจอรอนนี่เขาไม่ได้มาแจ้งเบาะแสข้อมูลเขามาบอกว่าเขาเป็นพ่อของเด็กในประกาศลูกของเขาหายตัวไปเมื่อไม่นานมานี้ซึ่งเขาก็มีหลักฐานยืนยันในสิ่งที่พูดเป็นใบสูติบัตรและใบแจ้งความคนหายทันใดนั้นเองเชคาก็โทรเข้าโทรศัพท์ของรอนนี่เขาคิดว่ารอนนี่เป็นตำรวจที่รับผิดชอบคดีด้วยเหตุนี้เขาจึงได้เรียกรอนนี่เข้ามาพบเพื่อขอให้หยุดการตามหาตัวริอาเพราะความจริงแล้วก่อนหน้านี้เนฮาเคยตั้งท้องในตอนนั้นเธออยากให้แม่ที่ตายจากไป กลับมาเกิดใหม่เป็นลูกของเธอแต่สุดท้ายแล้วเธอก็แท้งลูกในท้องเหตุการณ์นั้นทำให้เธอเสียใจมากๆจนเมื่อเธอถูกโจรทำร้ายร่างกายหลังจากที่เธอฟื้นก็เอาแต่ถามหาริอาแม้ชื่อนั้นจะเป็นชื่อแม่ของเธอแต่ตอนนี้ริอาสำหรับเนฮาคือลูกสาวในจินตนาการที่เป็นแม่กลับชาติมาเกิดหมอบอกว่าเรื่องสะเทือนใจที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ทำให้เธอเพ้อคิดว่าตัวเองมีลูกสาวโดยหลังจากที่เธอออกจากโรงพยาบาลเธอก็ออกตามหาลูกไปทั่วทั้งเมืองพอวันหนึ่งเธอเห็นประกาศเด็กสาวสูญหายเธอก็คิดว่านั่นคือลูกสาวของเธอเมื่อเชคามาบอกว่าเราสองคนไม่มีลูกเธอก็โวยวายเสียสติจนเขาไม่รู้ว่าต้องทำยังไงกับเธอหลังจากที่รอนนี่ได้ฟังเรื่องที่เชคาเล่าเขาก็คิดทบทวนสิ่งต่างๆดูอีกครั้งจนในที่สุดเขาก็เริ่มเชื่อเชคาเพราะจากการสืบของเขาและจากความไม่ชอบมาพากลต่างๆของเนฮามันสนับสนุนสิ่งที่เชคาเล่าให้ฟังอย่างลงตัวเช่นเรื่องที่เนฮาบอกว่ามีรูปริอาแค่รูปเดียวเรื่องที่ตำรวจไม่เจอเบาะแสอะไรเลยรวมไปถึงเรื่องที่ชายคนหนึ่งมาบอกว่าเป็นพ่อตัวจริงของริอาหลังจากนั้นรอนนี่ก็กลับไปหาเนฮาแล้วก็บอกเรื่องที่เขาไปเจอเชคาและเรื่องที่เขารู้ความจริงทั้งหมดแล้วแต่เนฮาก็ยังยืนยันว่าเธอมีลูกสาวเธอบอกว่าคนพวกนั้นรวมหัวกันโกหกทางด้านรอนนี่แม้เขาจะรักและอยากช่วยเธอมากๆแต่เขาก็ทำใจเชื่อที่เธอบอกไม่ได้เพราะนอกจากคำบอกเล่าของเชคาแล้วเขาก็ได้ไปเช็คกล้องวงจรปิดที่กู้คืนมาได้ซึ่งเขาก็เห็นแค่เนฮากับคนร้ายไม่เห็นริอาในรถตามที่เธอบอกเมื่อเนฮาเห็นว่ารอนนี่ไม่เชื่อเธอแล้วเธอก็ตัดสินใจไล่เขากลับไปแต่ในระหว่างที่เขาก้มหยิบกุญแจเขาก็เห็นรอยวัดระดับความสูงของริอาแต่พอเขาจะหันกลับไปถามเขาก็เห็นเนฮากระโดดตึกไปต่อหน้าต่อตาตัดฉากมาที่โลฮาเขาเป็นตำรวจที่รับผิดชอบคดีของเนฮาซึ่งเขาก็สงสัยสามีและน้องสามีเพราะซันนี่เป็นขี้ยาส่วนเชคาก็มีพิรุธหลายอย่างพอถามอะไรไปเขาก็เอาแต่โกหกราวกับเขากำลังปิดบังอะไรเอาไว้โดยหลังจากนั้นเมื่อโลฮาเช็คการโทรออกของเนฮาเขาก็โทรไปหาเบอร์สุดท้ายก่อนเธอตายเบอร์นั้นคือเบอร์ของรอนนี่แต่หลังจากที่โลฮาโทรไปนัดสอบปากคำอุสมานก็ได้มาหารอนนี่ที่ห้องพักเขามาสารภาพว่าความจริงแล้วเขาเคยเห็นริอาที่บ้านของซันนี่แต่สาเหตุที่เขาโกหกรอนนี่ก่อนหน้านี้เป็นเพราะเขาถูกซันนี่ขู่ให้ปิดปากแต่หลังจากที่เนฮาฆ่าตัวตายอุสมานก็รู้สึกผิดกับตัวเองเขาเลยตัดสินใจมาบอกรอนนี่อีกทั้งเขายังพาไปที่บ้านของซันนี่รอนนี่เพียงตัวคนเดียวบุกเข้ารังโจรที่เต็มไปด้วยศัตรูแต่พวกลูกน้องนับสิบนับร้อยของซันนี่ก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรรอนนี่ได้เลยเขาไล่ล่าซันนี่ไปอย่างบ้าระห่ำจนในที่สุดเขาก็สามารถจับซันนี่ได้แต่ตัวเขาเองก็ถูกตำรวจตามมาจับซึ่งหลังจากนั้นรอนนี่ก็ทั้งด่าทั้งโวยวายตำรวจที่ไม่ทำอะไรเลยจนเป็นเหตุทำให้เนฮาต้องตายพอโลฮาได้ยินแบบนั้นก็ทนโดนด่าไม่ไหว เขาท้าดวลตัวต่อตัวกับรอนนี่ ทั้งสองสูสีและมีฝีมือพอๆกัน แต่ก่อนที่จะรู้ผลแพ้ชนะ เชอร์กิลก็เข้ามาห้ามทั้งสอง จากนั้นเขาก็ต่อว่ารอนนี่ที่ใจร้อนทำอะไรไม่รู้จักคิด รอนนี่บอกว่าเขาไม่ได้ใจร้อน แต่เขารู้แล้วต่างหากว่าซันนี่คือคนร้าย โดยหลังจากนั้นรอนนี่ก็ได้ให้อุสมานมาเป็นพยานยืนยัน เมื่อเชอร์กิลได้รู้แบบนั้น เขาก็ขอเข้าไปสอบปากคำซันนี่ แต่ไม่ว่าเขาจะข่มขู่ยังไง ซันนี่ก็ยังไม่ยอมสารภาพอะไรเลย แถมเขายังคลุ้มคลั่งโวยวาย จนโลฮาตัดสินใจตามเข้ามาช่วย แต่ซันนี่ก็ได้แย่งปืนไปในทีเผลอ ทางด้านเชอร์กิลเลยจำต้องวิสามัญฆาตกรรม แต่นั่นก็ทำให้รอนนี่โกรธ เพราะซันนี่เป็นคนที่รู้ว่าริอาอยู่ไหน หลังจากนั้นเชอร์กิลจึงได้ชวนรอนนี่ไปที่บ้าน เพื่อพูดคุยและแนะนำให้ใจเย็นๆ เขาเล่าเรื่องในอดีตให้รอนนี่ฟัง ว่าอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน ได้พรากชีวิตภรรยาที่เขารัก และพี่ชายที่เขาเคารพไป ด้วยเหตุนี้เชอร์กิลจึงเข้าใจความรู้สึกของรอนนี่เป็นอย่างดี เพราะเขาเองก็เจ็บปวดจากการสูญเสีย เขาเลยให้สัญญากับรอนนี่ว่าเขาจะจัดการทุกอย่างให้ ขอเพียงรอนนี่เชื่อใจและไว้ใจเขา ตัดฉากไปที่อุสมาน เขาถูกนักฆ่าบุกมาทำร้าย โทษฐานที่เขาปากโป้งเรื่องริอา แต่ไม่นานหลังจากนั้น รอนนี่ก็ตามมาเจอ และได้เข้าสู้กับนักฆ่าทั้งสอง พวกมันเก่งและมีฝีมือมากๆ แต่สุดท้ายแล้ว รอนนี่ก็สามารถจัดการได้ไม่ยาก เนื่องจากเขามีทักษะการต่อสู้ขั้นสูง ที่ทั้งรวดเร็วและแข็งแกร่ง แม้ว่าหลังจากนั้น อุสมานจะสิ้นใจไปเพราะพิษบาดแผล แต่รอนนี่ก็ได้เบาะแสสำคัญ ที่ทำให้เขารู้ตัวคนร้าย สิ่งนั้นคือรูปถ่ายของเขาที่ถูกส่งเข้าโทรศัพท์ของนักฆ่า ทันทีที่รอนนี่เห็นรูป เขาก็จำได้ว่าเป็นตอนที่เขาอยู่กับเชอร์กิล หรือก็คือเชอร์กิลเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด หลังจากนั้นรอนนี่ก็ตัดสินใจบุกไปล้างแค้นเชอร์กิล ในตอนนี้เขาอยู่ที่ฐานทัพลับใกล้ชายแดน แม้ที่นั่นจะเต็มไปด้วยกองกำลังติดอาวุธ แต่รอนนี่ก็ไม่หวั่นกลัวเลยสักนิด เขาลุยเดี่ยวเข้าไปจัดการศัตรูทีละคน ซึ่งก็ไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ ในขณะเดียวกันนั้น เมื่อโลฮาเช็คภาพกล้องวงจรปิดที่คอนโด เขาก็ได้รู้ว่ารอนนี่อยู่ที่นั่นในตอนที่เนฮาตาย หลังจากนั้นโลฮาจึงได้นำทีมตามมาจับตัวรอนนี่ ซึ่งเมื่อผู้บัญชาการของรอนนี่รู้เรื่อง เขาก็รีบตามมาในทันที แต่เขาก็ไม่ได้มาช่วยลูกน้อง เขามาเพื่อช่วยชีวิตโลฮาจากรอนนี่ เพราะเขารู้ดีว่ารอนนี่แข็งแกร่งและอันตรายมากแค่ไหน ตัดฉากกลับมาที่รอนนี่ เขาบุกถล่มฐานลับของเชอร์กิลจนเละ ไม่ว่าศัตรูจะมีกันเยอะแค่ไหน ไม่ว่าศัตรูจะใช้อาวุธอะไร พวกเขาก็ไม่สามารถหยุดความบ้าระห่ำของรอนนี่ได้ แม้แต่เฮลิคอปเตอร์ถึง2ลำ ก็ยังพ่ายแพ้ให้กับเขาเพียงคนเดียว ซึ่งหลังจากนั้นไม่นาน เขาก็บุกไปจนถึงคฤหาสน์กลางป่า แม้เขาจะถูกลูกน้องฝีมือดีของเชอร์กิลรุมจนบาดเจ็บ แต่สุดท้ายเขาก็จัดการศัตรูได้ ทันใดนั้นเอง เขาก็ถูกเชอร์กิลยิงในทีเผลอ แม้เขาจะพยายามสู้ตอบโต้ แต่อาการบาดเจ็บที่สาหัส มันก็ทำให้เขาสู้เชอร์กิลไม่ไหว ซึ่งก่อนที่เชอร์กิลจะลงมือฆ่าเขาก็ได้เล่าให้ฟังว่าเขาเป็นตำรวจเงินเดือนน้อยนิดที่อยากร่ำรวยเงินทองและมีชีวิตสุขสบายเขาเลือกวิธีสู่ความรวยนั้นด้วยการค้ายาโดยมีซันนี่เป็นหุ้นส่วนรายใหญ่แต่แล้วในวันหนึ่งเขาก็รู้เรื่องที่ซันนี่ลักพาตัวริอาตามคำสั่งของพี่ชายเนื่องจากเชคาเกลียดภรรยาตัวเองมากๆเขาเลยวางแผนลักพาตัวริอาไปซ่อนและหลังจากนั้นเชคาก็อ้างกับทุกคนรอบตัวเนฮาว่าเธอคงทนรับความสูญเสียนี้ไม่ไหวทางเดียวที่จะช่วยเธอได้คือทำให้เธอคิดว่าเธอไม่มีลูกสาวซึ่งผู้คนรอบตัวก็หลงเชื่อยอมให้ความร่วมมือกับเชคาแต่ก็แน่นอนว่าแม้เชคาจะลบทุกอย่างที่เกี่ยวกับริอาแม่อย่างเนฮาก็ไม่มีวันเชื่อว่าเธอไม่มีลูกสาวตามที่เชคาจัดฉากซึ่งสาเหตุที่เชคาทำแบบนี้ก็เพื่อทำให้เนฮาเจ็บปวดและรู้สึกโดดเดี่ยวที่ต้องตามหาลูกสาวคนเดียวและถูกมองว่าเป็นคนบ้าเสียสติส่วนทางด้านเชอร์กิลหลังจากที่เขารู้แผนสุดชั่วนี้ของเชคาเขาก็ใช้มันข่มขู่แบล็กเมลเพื่อแลกกับการที่เชคาจะต้องช่วยขนยาล็อตใหญ่ ตัดฉากกลับมาที่รอนนี่หลังจากที่ได้ฟังเรื่องทั้งหมดเขาก็โกรธและแค้นมากๆเขาฮึดสู้กับเชอร์กิลอีกครั้งแม้ร่างกายจะบอบช้ำสาหัสแต่ใจที่โกรธแค้นทำให้เขามีแรงสู้ต่อแต่ไม่นานหลังจากนั้นโลฮาก็ได้เข้ามาช่วยด้วยการยิงเชอร์กิลจนตายคาที่หลังจากนั้นโลฮาก็จับตัวเชคามาสอบปากคำเขายอมรับสารภาพทั้งหมดว่าหลังจากที่รู้ตัวว่าเป็นหมันเขาก็โกรธเกลียดภรรยามากๆที่หลอกให้เขาเลี้ยงลูกคนอื่นมานานหลายปีเขาเลยวางแผนแก้แค้นเนฮาให้เธอเจ็บปวดจนฆ่าตัวตายซึ่งการที่เธอบากหน้าเรียกรอนนี่ให้มาช่วยก็เป็นเพราะเธอรู้มาโดยตลอดว่าริอาคือลูกสาวของรอนนี่ชายที่เธอรักที่สุดในชีวิตโดยหลังจากที่รอนนี่รู้ความจริงเขาก็รีบไปหาลูกสาวแล้วก็ใช้ชีวิตต่อจากนี้ด้วยกัน สำหรับใครที่อยากดูยอดคนสุดกระหำภาค 3 ก็บวก1บอกแอดไว้ได้นะถ้าชอบกดไลค์อยากดูคลิปต่อไปกดซับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ